สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมากิน ก้อยขมนะคะ วันนี้ ก้อยขมแบบแดงๆเลยค่ะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิม ผักก็จะมีผักแพรว เฮ้เดี๋ยวโต๊ะไม่แน่ ผักสลัดนะคะ แล้วก็โหระพา มาค่ะพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้า ต้องขอโทษขออภัยคนที่ไม่กินเนื้อแล้วก็ไม่กินดิบด้วยนะคะ ก้อยใส่สไบนาง ใส่ตับ ฝนตกหมอกกำลังมาเต็มเลยค่ะ อืม จะมองเห็นไหมเนาะทีนะ อยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ เวลา เวลาที่ฝนตก แล้วหมอกจะมาเต็มเลยค่ะ อยู่บนเขา ผักแพรวนี่กินกับลาบกับก้อยนี่โอ้สุดยอด ใส่ดีขมๆเลยค่ะ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาดีก่อน พี่น้องเห็นไหม ดีผสมน้ำปลา เอาไว้จ้ำ มากินกันต่อเลยค่ะ ขมๆ แซ่บๆ อื้อหือ นี่แหละ แซ่บแท้แน่นอน เมื่อวานกินซอยจุลืม ถ้าเอาดีเพียวๆมานี่ สุดยอดเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบกินขมหรอก มาเด้อพี่น้องมากินด้วยกัน บรรยากาศฝนตกฝนริน ผักสลัด ขอขอบคุณผักสลัดฟาร์มไฮโดหวานนะคะ ที่ให้ผักสลัดแซ่บๆมากินกับก้อยเนื้อ ขอบคุณพี่หมานพี่เล็ก ขอบคุณไฮโดหวาน ขอบคุณสัปปายะ ที่มอบสัปปายะ เอ้ย ที่มอบ <laughs> ที่มอบผักสลัดแซ่บๆแต่สัปปายะนี่คือครัวเตาฟืน ทีมงานครัวเตาฟืนทำอยู่นะคะ แจ่วบี ไม่ใช่แจ่วหรอก บีสดๆนี่แหละ คนละอารมณ์กับที่เราเอาไปใส่นะคะ ถ้าเราเอาไปใส่ในเนี้ย อันนี้ก็ใส่เหมือนกัน ใส่ให้ได้รสชาติขม แต่จิ้มแบบเนี้ยจะได้รสชาติหอม อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ แซ่บหลายพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครัวเตาฟืนหน่อยเด้อพี่น้อง ทำคลิปอยู่นี่ไม่มี ไม่ไม่ได้รายได้อะไรนะคะ ก็ไปรับจ้างมาซื้อของถ่ายคลิปนี่แหละ ฝันไว้ว่าอยากเป็นยูทูบเบอร์ โอ้ลืมกินถั่ว สู้ชีวิตขนาด ขมแล้วขมอีก เห็นพี่น้องเขากินมะระขี้นกนะ กินไม่ได้แบบเขา เมื่อวานนี้กินซอยจุเผ็ดจนแสบกระพุ้งแก้ม จนต้องหยุด หยุดการถ่าย สู้ไม่ไหว พริกอะไรก็ไม่รู้เผ็ดเผ็ดซื้อมาจากตลาดนัดเมื่อวาน แบบ ใส่ผ้าขี้ริ้วขาวนะวันนี้ แซ่บมากเลยค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับเมนู ก้อยขมนะคะ ก้อยแซ่บๆเลยค่ะ ใส่เลือด ใส่ผ้าขี้ริ้วแล้วก็ใส่ตับด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย